ครับสวัสดีครับผมช่างเอกลพบุรีนะครับวันนี้จะมารีวิวงานปืนยาวนะครับ ปืนยาวสไตล์ปืน ที่เอาไปยิงน้ำใสนะครับกับ พวกงานทะเลต่างๆนะครับที่ยิงระยะไกลๆนะครับก็จะเป็นงานตัวลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ งานลักษณะนี้นะครับฟังนะครับตัวนี้ทดหน้าไกลลงนะครับให้ยิงได้นิ่มลงนะครับการใส่ลูกดอกนิ่มลงขึ้นไปอีกนะครับวิธีการยิงวิธีการใช้งานนะครับการเก็บเชือกก็ยังเก็บเหมือนปกตินะครับเพียงแต่แค่ว่ามีสายเก็บเชือกด้านข้างนะครับกับตัวคล้องหน้าที่เป็นสแตนเลสนะครับ เราก็สามารถทบเชือกได้หลายทบขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำให้ปืนยิงได้ในระยะไกลนะครับดูการเก็บ เข้าไปนะครับก็จะรัด ปืนก็จะรัดอยู่ลักษณะนี้นะครับเนี่ยปืนก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้เรามาทดสอบยิงช่างภาพมาช่างกล้องมาดูครับ ตอนนี้ผมไม่มีเป้าผมก็เลยไปเอา หม้อน้ำอลูมิเนียมหนาๆจากข้างในโรงงานที่รอหล่อ เดี๋ยวลองเป็นเป้าดูแล้วยิงแผ่นโลหะเลยครับให้ทะลุเลย ระยะความไกลของ ตัวเป้า เอามาใกล้เลยครับซูมใกล้ๆเลยครับ ระยะสุดตลับเมตรเลยครับ5 เมตรเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จอลงมาเลยครับลากจอลงมาเลย จอลงมาเลยระยะ5 เมตรนะครับ เดี๋ยวยิงจากตรงนี้เลยครับ โหลดยางนะครับ นี่ครับนี่ใส่ยาง3เส้นนะครับ โอเคครับ ทดสอบยิงระยะไกลนะครับ มาดูเป้านะครับ ผมยิงจากระยะ5 เมตรนะครับ ให้ท่านดูความหนาของหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับถึงว่าเป็นเชิงรังผึ้งก็จริงแต่ว่าเป็นอลูมิเนียมหนาตัวนี้เป็นอลูมิเนียมเหนียวนะครับ ซื้อมาไว้สำหรับหล่อก็ ดูการยิงระยะไกลนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนตัวลูก นะครับ ตัวลูกเนี่ยเมื่อเราเอาออกมาแล้ว นะครับ ลูกออกมาแล้วก็ยัง นะครับ เหล็กก็ยังนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับเหล็กก็ยังถือว่าเนี่ยยังสปริงตัวเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับฝากผลงานนะครับ งานหล่อๆงานทะเลงานยาวๆ นะครับของช่างเอกลพบุรีไปด้วยครับปืนปลายดาบนะครับตัวนี้ ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ